สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูน้องมุชกันค่ะ มาดูแมวบ้านเนี้ยกินอาหารค่ะ เขาใช้มือกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เจ้ามุชเนี่ยเขาจะใช้มือเป็นกิจวัตรเลย เขาเคยชินแล้วค่ะ เก่งด้วย กินเร็วกินคล่องเลยค่ะ อันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจถ่าย พอดีแม่นั่งเล่นอยู่ตรงโซฟา หันไปเห็นเขากำลังกินพอดีเลย ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแมวแสนรู้อีกตัวที่ Paa Muakdang เลี้ยงไว้ค่ะ ว่านอนสอนง่ายน่ารักค่ะ น้องมุส ตัวนี้น้องมุส เดี๋ยวต้องคุยกับเขาหน่อยละค่ะ มุส มองกล้องหน่อยแล้ว มุสจ๋า มองกล้องหน่อยลูก เอ้ย น่ารักจังเลย อ่ะกินต่อแล้วกินต่อ เออ น้องมุดของแม่ โอ้ย น้องมุดของแม่น่ารัก เอ้ย เก่งนะเนี่ย พี่มุดเก่งมากเลย อืม เออ อุ้ย แมวอะไรทำไมเก่งจัง เก่งจังเลย เออ พี่บิ๊กมากวนทำไม น้องกำลังทำคลิปอยู่ <laughs> พี่บิ๊กออกมากวน เออ